ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หก นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ในเรื่องของการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบเก้า จนถึงหน้าที่ หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะขึ้นจะเห็นว่าในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง เราดูคร่าวๆ ตัวส่วนเนี่ย การจะทำตัวเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ ตัวส่วนจะต้องเป็นส่วน สิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน ถ้าตัวส่วนเป็น สิบ จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งตำแหน่ง ถ้าส่วนเป็น ถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ทศนิยม สองตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน ทศนิยม สามตำแหน่ง นะคะ ทีนี้ในแบบฝึกหัดของเราไม่มีข้อไหนเลยที่มีส่วนเป็น สิบ ส่วนเป็นร้อย ส่วนเป็นพัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกอย่างให้เป็นส่วน สิบ ส่วนร้อย ส่วนพันให้ได้ก่อน ก่อนอื่นส่วนเป็น สิบ มันเกิดจาก สอง คูณอะไรคะ สองคูณห้า หรือ ห้าคูณสอง ก็ได้ จะได้เป็น สิบ ถูกไหม ถ้าเราทำทุกอย่างแล้วให้มันตัวเป็นส่วนเป็น สอง หรือส่วนเป็น ห้า ก็ได้ หรือ จดอันนี้ไปเลยนะ ถ้าส่วนเป็น หนึ่งร้อย ก็คือเกิดจาก สี่คูณยี่สิบห้า ตัวส่วนเป็น สี่ ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปคูณ ยี่สิบห้า เพื่อให้ส่วนเป็นร้อย หรือถ้าตัวส่วนเป็น ห้า เราก็สามารถเปลี่ยนตัวส่วน ห้า ให้เป็นส่วน ร้อยได้โดยการคูณ ยี่สิบ เช่นเดียวกัน ถ้าส่วนเป็น แปด เราสามารถเปลี่ยนส่วน แปด ให้เป็นส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เช่นเดียว อ่ะ เปลี่ยนส่วนเป็น หนึ่งพัน ได้โดยการคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ หนึ่งพัน หรือ สี่สิบคูณยี่สิบห้า ก็ได้ หนึ่งพัน อ่ะ นักเรียนจดอันนี้ลงไป กดหยุด stop แล้วจดลงไปนะคะ อ่ะ จดก่อนนะ กดหยุด stop แล้วจดนะ ต่อไปเรามาขึ้นหัวข้อนี้เลยในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง เขาบอกว่าแสดงวิธีทำเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ส่วนเป็น สามสิบห้า เราต้องทำส่วนให้เป็นอะไร อ่ะ วิธีทำ เมื่อกี้ครูบอกแล้ว เราสามารถทำส่วนให้เป็นส่วน ส่วนห้าได้ไหม อันนี้ได้ ก็ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สามสิบห้า ทำส่วนให้เป็น เป็น ห้า ได้โดยการหารอะไร เอาเศษ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วน สามสิบห้า หาร เจ็ด ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเศษ สิบเอ็ด ส่วน ห้า เห็นไหม สามสิบห้า หาร เจ็ด เหลือ ห้า เจ็ดสิบเจ็ด หาร เจ็ด เหลือ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเศษ สิบเอ็ด ส่วน ห้า เราเปลี่ยนส่วน ห้า เป็นส่วนอะไร ส่วน สิบ โดยการคูณอะไร คูณ สอง อ่า จากที่เราจดไป เราบอกแล้วนะ เปลี่ยนทุกอย่าง ให้ได้ก่อน ให้เป็นส่วน ห้า ส่วน ยี่สิบห้า ส่วน สี่ ส่วน ยี่สิบ ส่วน แปด ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบ เป็นต้น อ่ะ อันนี้ เปลี่ยน ส่วน ห้า ให้เป็น ส่วนสิบโดยการคูณสองทั้งเศษและส่วนได้เศษยี่สิบสองส่วนสิบเศษยี่สิบสองส่วนสิบมันคือทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งเขียนยี่สิบสองไว้ก่อนใส่นับหนึ่งใส่จุดได้ สองจุดสอง เพราะฉะนั้นดังนั้น เศษเจ็ดสิบเจ็ดส่วนสามสิบห้ามันคือ สองจุดสอง ตอบข้อนี้ตอบ สองจุดสอง นะคะข้อที่หนึ่งตอบ สองจุดสอง ต่อไปข้อที่สองนักเรียนทำยังไงดีส่วนเป็นสิบหก อ่า หารอะไรดี จดไว้ จดไว้ นะคะอ่ะครูขึ้นไกด์ไลน์ไว้ให้วิธีทำ อ่ะ เศษสิบสี่ส่วนสิบหก เท่ากับเศษสิบสี่ส่วน สิบหกคูหาร หารอะไรดีหารสองนักเรียน เพื่อให้ส่วนเป็นแปดเมื่อกี้ครูให้นักเรียนจดไปแล้ว อ่าได้เจ็ดส่วนแปด แล้วนักเรียนไปดูว่าแปดต้องคูณอะไรอ่าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพื่อให้เป็นส่วนพันเห็นไหมจากเมื่อกี้ที่เราจดก็ไปทำมานะไล่มาทำให้เรียบร้อยก็เป็นเจ็ดส่วนแปด คูณอะไร อ่า คูณอะไร ก็คูณมาให้เรียบร้อยพอส่วนเป็น หนึ่งพัน เสร็จปุ๊บก็ทำให้มันเป็นทศนิยมในข้อที่สองต่อไปข้อที่สาม เศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ วิธีทำ เศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับเศษสี่สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ หารอะไรดีคะ อ่า หารหกทั้งเศษและส่วน เห็นไหม หารหกทั้งเศษและส่วนอ่ะครูขยับนิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอขยับกระจกหน่อย โทรศัพท์นิดนึงอ่ะก็จะได้เป็น เศษเจ็ดส่วน ยี่สิบ อ่าส่วนเป็นยี่สิบละเศษเจ็ดส่วนยี่สิบก็ทำส่วนยี่สิบให้เป็นส่วนอะไร อ่าก็คูณอะไรดี คูณห้าเห็นไหมในนี้มีบอกเลยเพื่อให้เป็นส่วนร้อยก็เจ็ดส่วน ยี่สิบคูณห้าทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยมันก็คือ กี่ตำแหน่งส่วนเป็นร้อยสองตำแหน่งหนึ่งสอง ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ได้ ศูนย์จุดสามห้า ดังนั้น ข้อนี้ เศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบมันคือ ศูนย์จุดสามห้า ตอบ ศูนย์จุดสามห้า ในข้อที่สามนะคะ ในข้อที่สามนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ อันนี้สามร้อยห้าสิบเหมือนเมื่อกี้เลยนักเรียนหารอะไร เออหารอะไรคะ เอาวิธีทำครูทำไกด์ไลน์ไว้ให้ อ่ะ เอาสี่สิบเก้าส่วนสามร้อยห้าสิบเท่ากับสี่สิบเก้า สามร้อยห้าสิบ หารอะไรคะ อ่า หารเจ็ดทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนห้าสิบ อ่ะ ส่วนเป็นห้าสิบแล้ว ส่วนเป็นห้าสิบ ห้าสิบต้องคูณอะไร อ่ะ ห้าสิบต้องคูณ อันนี้ครูไม่ได้ใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มไป ห้าสิบต้องคูณสองหรือสองต้องคูณห้าสิบถูกไหม เพื่อให้ได้เป็นส่วนร้อย อ่า อันนี้ไงสลับกัน โอ้ครูใส่แล้วแต่ครูก็ไม่ได้ดู อันนี้ใส่แล้วห้าสิบนะคะ สองคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองโทษทีอันนี้ใส่เพิ่มไปนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นห้าสิบต้องคูณอะไร เอาเจ็ดส่วน ส่วนห้าสิบก็เท่ากับเจ็ดส่วนห้าสิบคูณอะไรคะ คูณสองทั้งเศษและส่วน ถูกไหมอ่ะ ก็ไปใส่มานะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ทำให้ดูละ เผลอทำให้ดูข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้า ส่วนเป็นสามสิบสอง เศษสิบสองส่วนสามสิบสองทำส่วนให้เป็นอะไรดี ส่วนให้เป็นแปดอ่า เราก็หารอะไร เอาเศษสิบสองส่วนสามสิบสองเท่ากับเศษสิบสองส่วนสามสิบสองหารอะไรให้เหลือแปดหารสี่ก็หารสี่ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่เศษสามส่วนแปดเศษสามส่วนแปดเท่ากับเศษสามส่วนแปด แปดคูณอะไรเพื่อให้ได้หนึ่งพันคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งพันมันคือทศนิยมกี่ตำแหน่งสามตำแหน่งสามเจ็ดห้าส่วนเป็นพันหนึ่งสองสามใส่จุดแล้วเติมศูนย์ดังนั้นเศษสิบสองส่วนสามสิบสองเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ตอบ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ในข้อที่ ในข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกหารอะไรดี อ่ะ ข้อที่หกหารเก้าเพื่อให้เหลือสอง ก็หารเก้าทั้งเศษและส่วน เอาวิธีทำ หกสิบสามส่วนสิบแปด เท่ากับหกสิบสามส่วนสิบแปดหารเก้า เพื่อให้ส่วนเป็นสอง ตัวนี้ก็จะได้เป็นเจ็ด ส่วนเป็นสองแล้วทำยังไง ก็ทำให้ส่วนเป็นสิบ ไปดูมาตรงนี้ ให้จดไปแล้ว คูณอะไรนะคะ เจ็ดส่วนสองคูณอะไรเพื่อให้เป็นสิบ ไปคูณมานะคะ ลองทำดูนะ ข้อที่ ข้อที่หก ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด เศษเจ็ดสิบ อ่า เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองหารอะไร หารสามใช่แล้ว วิธีทำ เอายี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองหารสามต้องหารลงตัวทั้งเศษและส่วนถูกไหม ได้เศษเก้าส่วนสี่ เศษเก้าส่วนสี่ส่วนเป็นสี่ต้องทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยโดยการเอาสี่คูณอะไร คูณยี่สิบห้าก็คูณยี่สิบห้าทั้งเศษและส่วนได้เท่ากับเท่าไหร่ เก้าคูณยี่สิบห้าได้สองร้อยยี่สิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยอ่าไอ้สองร้อยยี่สิบห้าส่วนที่หนึ่งร้อยคือทศนิยมกี่ตำแหน่ง เขียนสอง สอง สอง ห้าก่อน สองตำแหน่งใส่นับหนึ่ง สอง ใส่จุด ได้สองจุดสองห้า ดังนั้น ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสองเท่ากับ สองจุดสองห้า ตอบ สองจุดสองห้า ในข้อที่เจ็ด ในข้อที่เจ็ด ต่อไปข้อที่แปด สี่ร้อยหกสิบแปดส่วนสี่ร้อยห้าสิบ หารอะไรดี เออ ครูหารเก้า นักเรียน อ่า วิธีทำ นักเรียนลองมาดูนะ ข้อนี้ สี่ร้อยหกสิบแปด ส่วนสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบแปด ส่วนสี่ร้อยห้าสิบ หารเก้าทั้งเศษและส่วน อันนี้หารเก้าได้เท่าไหร่ ไปหารมา ตัวนี้จะเป็นส่วนอะไร ส่วนห้าสิบ อ่า ส่วนเป็นห้าสิบแล้ว นักเรียนก็ทำส่วนห้าสิบให้เป็นอะไร ให้เป็นส่วนร้อย อ่ะหา อ่ะครูบอกให้ก็ได้ อันนี้ได้ห้าสิบสอง อ่ะ ได้เศษห้าสิบสอง ก็เอาห้าสิบสอง ส่วนห้าสิบ ห้าสิบคูณอะไร อ่า คูณสอง ก็ไปคูณสองทั้งเศษและส่วนไปคูณมานะ ก็จะได้คำตอบออกมาว่าได้เท่าไหร่นะคะ พอส่วนเป็นหนึ่งร้อยปุ๊บ ก็ทำเป็นทศนิยมสองตำแหน่งจบในข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปด ต่อไปเรามาดูข้อที่เก้า เศษหนึ่งร้อยเศษสิบแปดส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบ หารอะไรอ่าหารหกนักเรียน หารหกนะนี้เพื่อให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วิธีทำ เอาเศษสิบแปดส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ เศษสิบแปดส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบ หารหกเพราะว่าหารหกลงตัวทั้งเศษและส่วนได้เท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พอหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าถ้าส่วนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรเพื่อให้ได้ หนึ่งพัน อ่าคูณแปด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นสาม แปด ยี่สิบสี่ ได้ยี่สิบสี่เศษยี่สิบสี่ส่วน หนึ่งพัน ส่วนเป็นพันแล้วทศนิยมกี่ตำแหน่ง อ่าทศนิยมสามตำแหน่งเขียนยี่สิบสี่รอไว้หนึ่ง สองยังไม่ครบเติมศูนย์แล้วใส่จุดเติมศูนย์ ดังนั้นข้อนี้สรุปได้ว่า เศษสิบแปดส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบมันคือเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ต่อไปข้อที่สิบอ่ะอันนี้ให้ทานนะต่อไปข้อที่สิบ ห้าสิบหก เศษห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หารอะไรดี อ่าหารเจ็ดนักเรียนหารเจ็ดทั้งเศษและส่วนต้องหารลงตัวด้วย เอาหารเจ็ดนะวิธีทำเดี๋ยวนักเรียนไปทำต่อเอาเองนะอันนี้อันนี้ข้อนี้ให้นักเรียนทำเองห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหาร เจ็ดทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษแปดส่วนยี่สิบห้า จากนั้นนักเรียนก็ทำเศษแปดส่วนยี่สิบห้า ให้เป็นส่วนอะไรส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนหนึ่งร้อยเพราะว่ายี่สิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยนักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะก็ไปใส่มา ได้เป็นส่วนหนึ่งร้อยนักเรียนก็ทำเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะต่อไปข้อที่สิบเอ็ด ห้าสิบสี่ส่วนเศษห้าสิบสี่ส่วนสองร้อยสี่สิบอ้าว หารอะไรดี อ่านักเรียนหารหก ห้าสิบสี่ส่วน สองร้อยสี่สิบเท่ากับเศษห้าสิบสี่ส่วนสองร้อยสี่สิบ หารหกทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับ เศษเก้า ส่วน สี่สิบ ส่วนเป็นสี่สิบเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันต้องคูณอะไร เพื่อให้เป็น หนึ่งพัน คูณยี่สิบห้า นะคะ เก้าส่วนสี่สิบเศษเก้าส่วนสี่สิบ คูณ ยี่สิบห้า ทั้งเศษและส่วน ได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งพัน ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งพัน ทีนี้ส่วนเป็นพันแล้วแสดงว่ากี่ตำแหน่งคะ สามตำแหน่งเราก็ตอบเลย สอง สอง ห้า สามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ใส่จุดแล้วเติม ศูนย์ ดังนั้น เศษห้าสิบสี่ส่วน สองร้อยสี่สิบ คือเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองสอง ห้า นะคะ ศูนย์จุดสองสองห้า ในข้อที่สิบเอ็ด ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สอง โทษที ศูนย์จุดสองสองห้า นะคะ ศูนย์จุดสองสองห้า ในข้อที่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่สิบสอง เศษเก้าสิบเก้าส่วนเจ็ดสิบสอง อ่ะ อันนี้นักเรียนต้องทำเอง หารอะไรดี อ่า หารเก้า เศษเก้าสิบเก้าส่วนเจ็ดสิบสอง เท่ากับ เศษเก้าสิบเก้าส่วน เจ็ดสิบสอง หารเก้า ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนแปด เศษสิบเอ็ดส่วนแปด ส่วนเป็นแปดต้องทำให้ส่วนเป็นหนึ่งพัน โดยการคูณอะไร นักเรียนไปคูณมา อันนี้ไม่บอกนะคะ เพราะให้จดไปแล้วตั้งแต่ข้างหน้านะคะ นะ อ่ะ อันนี้คุณครูก็ขอ จบการอธิบายแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง เพียงเท่านี้ การบ้านให้นักเรียนทำข้ออะไรบ้าง มีข้ออะไรบ้างคะ ข้อคู่ทั้งนั้นเลย ข้อข้ออื่นครูทำให้ดูหมดเลย มีข้อสองใหญ่ อ่ะ ข้อสอง โทษทีไม่ใช่ข้อสองใหญ่ สอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ แล้วก็ สิบสอง นะคะ มีทั้งหมดหกข้อ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง มีหกข้อนะ ให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ใครทำเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้เรียบร้อยนะคะ ทยอยทำการบ้านมาส่งนะ ไม่งั้นไม่มีคะแนนให้นะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ